สื่อดังในอังกฤษรายงานว่า อเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากสโมสรแม้ว่าสาลิกาดงจะพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงสุดในทีมก็ตาม เอ็กเพรสเผยว่าอิซัคเริ่มพิจารณาเรื่องอนาคตของตัวเองและมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสร โดยเฉพาะลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ฤดูกาลนี้อิซัคซัดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูรวมทุกรายการและเป็นกำลังสำคัญพานิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราบาวคัพหลังจากเอาชนะลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง ในนัดชิงชนะเลิศ ด้วยฟอร์มแบบนี้ไม่แปลกที่หลายทีมจะพร้อมทุ่มเงินเพื่อดึงตัวเขาไปเสริมแนวรุก แล้วแฟนบอลคิดว่าอิซัคควรอยู่ต่อหรือถึงเวลาย้ายไปลุยกับทีมใหญ่แล้ว แฟนๆอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ